ปิงปองปังปอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ channel SOS Team Game Studio ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกม Split Circle
ครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ
โอ้
เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็มาในฐานะที่มีผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยตัวน้อยมาช่วยดูแลนะครับ
<laughs>
เขามีชื่อว่าซันจังนะครับ วันนี้เขาก็จะมาเป็นกำลังใจให้เรากับเกมที่ชื่อว่า
โย่สวัสดีค่ะ
Speed Circle นะครับ ว่าเราจะผ่านกันไปได้แค่ไหน โอเค มาเริ่มกันต่อเลย หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้เริ่มทำ cutscene กันมานะฮะเราก็จะมาเริ่มตะลุยกันแต่ละโหมดนะครับ ซึ่งโหมดแต่ละโหมดที่เราจะทำกันตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมานั่งเก็บ เขาเรียกว่าเก็บด่านครับ เก็บด่านเพื่อที่จะ
ทำหน้าอุอิหนูไม่รู้เรื่องอ่ะปู่
<laughs> ตบเลย ไปครับเราไปลุยกันเลย ก่อนอื่นก็เลือกรถก่อน ให้เกียรติเลยครับ เรียกรถคันไหนอ่ะ
ไหนไหนไหนเอามาส่องสิไม่เอา
ดูรถ ดู
ไม่เอา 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 เอา ปู่เลือกเถิดมันไม่มีรถที่ถูกใจหนู
มันรู้สึกว่ามัน <laughs> รู้สึกว่ามันจะทุกคันเลยนะไม่เอาไม่เอาเนี่ย มันน่ารักมันน่าตบให้เกียนแตก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่ตี 2กว่าๆเองนะ
เมาฟินเนี่ย
อืม เงียบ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 
โอเคครับเราก็จะมาเริ่มขับรถกันเลย ตอนนี้เราก็มี
แต่
ผู้ช่วยนะครับ มาช่วยเพื่อที่จะว่ามาช่วยโวยวาย
มาด่ารถนะคะ
<laughs> ด่ารถ มีคนบอกว่าเขาด่ารถได้น่ารักครับ จะมาดูกันครับว่ารถคันไหนจะโดนด่าเป็นคันแรก
โอ้ไม่จริงอ่ะ
นะ
เงียบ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 
เคี้ยวหมากฝรั่งไงแต่ติดฟันอยู่เลยเงียบเงียบเงียบ โอเคครับ รถของผมจะเป็นเบอร์ 86 นะครับ ส่วนคันอื่นจะตามนั้นตามลำดับไป โอเค มาเริ่มกันเลย
เออ ทำไมรถปู่ดูเก่ากว่าชาวบ้านเขาเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดงี้ดูรถด้วยนะดูถูกรถผมไปแล้ว มันไม่เฟี้
<laughs>
ยว มันนี่ดูเป็นไงล่ะอย่าดูถูกผม ขับรถดูโอ้โห ไม่ชนด้วยเป็นไงล่ะ
เนี่ยชนแล้ว
ไม่เอ้ยไม้ไม่นับเว้ย ชนเสาอย่างเดียวนับ โอ้โห
เออ
โอ้โหครับ
อุ้ยอุ้ย
คันข้างหน้าคันข้างหน้าเริ่มมาแล้วครับคันข้างหน้า หนูอยากเห็นอะไรอลังการไหมลูกเดี๋ยวรอรอบหน้า
ไหนไหนไหน
<laughs> รอดูโอ้ ไข่แมงเบียด
เออนั่นไงเห็นไหม
ใครเบียดเอาไอ้เบอร์นี้เบียดอะ
ปู่ก็ขับแซงมันไปดิปะโถ
แซงมันยากอะคันเนี้ย
อุ้ยเฮลิคอปเตอร์บินผ่านไปเดียว
มีเฮลิคอปเตอร์เลยครับเกมนี้เยี่ยมมาก ชนไปได้
เออเออโอ้โห
ชนไปได้ครับ
ชนโอ้โห ไหนปู่บอกขับไม่ชนไงวะแม่งกฎจราจรวะ
แม่ มันเกมนี้มันยังมีจราจรเนี่ยจราจรอย่างเดียวดูระเบิดเดี๋ยวโหมาเต็มครับ
เออ
คว่ำเลยทีเดียว
นาน ปู่ขับอะไรของปู่ความ
ไม่ได้ตั้งใจรถมันคว่ำ มันแบบสแลกแหกโค้งอะไรเงี้ย
อะไรคือตะแหลแหกโค้ง
ก็ประมาณว่ารถโค้งอะไรตีโค้งไงตีโค้งอะไรเงี้ย เข้าใจมุกไหม
อ๋อ โอ้ยโอ้ย
ดูนี่ปู่นี่ได้ที่สี่แล้วอย่าดูถูก
ไอ้บนอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ไปไปไปครับคันสีแดงเริ่มมาแล้ว
อ้ว
นี่หนูว่าเป็นกำลังใจให้ปู่แล้วหนูบอกให้ปู่ขับรถอะไร
เออ ก็ดูปู่ขับดิโหถ้าหนูนั่งอยู่บนรถนั้นด้วยนะป่านเนี้ยตายไปแล้ว จริง
นี่เจ้าไม่เชื่อฝีมือปู่แล้วปู่เนี่ยขับเกิน500แรงม้าไม่เคยชนเมื่อกี้เองเสียหลัก
โอ้โหแล้วเมื่อกี้
เฉยๆ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุหนูแม่ แต่ถ้าหนูอยู่อาจจะขาขาด
ไม่เอาไม่เอาแซงมัน แซงมันแซงคันข้างหน้า
กำลังแซงอยู่พยายามอยู่ดูเครื่องบินเดียว
เออบินไปแล้ว
เหมือนเคนชิโร่รถคันสีแดงนี่จ้าบมาก
เออ
เป็นไงล่ะฮะตอนนี้เราเริ่มขับไม่ค่อยเสียหลักแล้วนิดหน่อย
ชน เดี๋ยวก็ชนอย่าไปเชื่อเดี๋ยวก็ชน
ไม่ชน ไม่ชน <laughs> อย่าพูดให้เป็นลางเลยเฮ้ย
อุ้ย เมื่อกี้ไฟ
ยัง มันมีแบบพวกโกดังพวกอะไรก็นะ
อ๋อ
เราจะรอดไหมเราจะรอดไหมมาดูกันเลยโอ้โห
เหือ ไม่หรอก โอ้โห
โอ้โห
เหือ
ดู โรงงานเก่านี่เป็นไงล่ะ ปู่รอดนะครับโอ้โหเหล็กเสียวมาก
ไอ้นี่มันจะตกลงมาปะ
ตกรอบที่สามตกแน่
ตกตก ปู่จะแบนใช่ไหมรอบที่สามอ่ะ
เหมือน รอบที่สามเหมือนกับเราดูหนังเรื่องนึงอะที่ประมาณว่าเป็นเกมแข่งรถแล้วแบบมันแบบเป็นวาไรตี้โชว์
แล้วอาแซงแล้ว เยสโต เอาคันข้างหน้าด้วยโอ้โหชนปุ่มปู่โอ้ย
ปู่ ไม่เป็นไรปู่เฟี้ยว <laughs> เป็นไงล่ะโอ้โหระเบิดพระเจ้าโอ้โหใครปล่อยถังลงมาโอ้โหพังเลยรถคันหนึ่งเห็นไหม
เออเออ อ้าวชน อ้าว
ที่หนึ่งเลยเป็นไง รถมันพังไง
อ้าว อะไรวะ
รถมันพังได้ที่หนึ่งเลยไงก็รถมันพังไปเลยคือโดนระเบิดไงโดนสะเก็ดระเบิด
ฟังงั้นนะอ้าเฮลิคอปเตอร์บินไปอีกแล้ว
คิดว่าปู่จะรอดไหมพนันไง
ขับไป ไม่รอด
คิดว่าจะรอดจากไอ้โรงเหล็กนี่ไหม
ไม่รอด
มาดูกัน
ไม่หนูแช่งไม่ใช่อะไรหรอก
ตบ
เออ
เกรียนมากโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหล็กอย่าเพิ่งเลื้อยเหล็กอย่าเพิ่งเลื้อย
เฮ้ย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  โอ้ยปู่
ฮะอะไร
ควัน ควันควันอะไรวะนะ ไฟไหม้ไฟไหม้ปีปอปีปอปีปอ
ควันนี่ควัน นี่ไงเหล็กอยู่แถวนี้มั้งเนี่ยเหล็กอยู่ข้างหน้าที่หนูบอกอ่ะ
อืม
มันไม่ร่วงหรอก
ล่วง
ไม่ร่วงเก่งพอ
ล่วง อืม ทำไมมันไม่ล่วงวะ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะที่หนึ่งครับเยี่ยมครับโอเค
เออ
เรารอดที่หนึ่งมาได้ครับเป็นไงล่ะครับ
ปู่อะ
เป็นไงตาลอย่าดูถูกปู่
ที่หนึ่งเฉย ปู่อะไรอะปู่ขับชนน่ะ
มันไม่เกี่ยวเลยมันนับตรงที่แบบชนะต่างหากเหล่านี้เป็นไงล่ะที่หนึ่งครับ
เจ็บปวด
ที่หนึ่งครับ มาลองอีกตาหนึ่งแก้ตัวอ่ะคราวนี้ไม่ชนละ
อ่าอ่าอ่า อย่าชนนะ
ชนกับสิ
ชนแช่งเลยอ่ะ
เอ้ย หน้ามันหน้านักมันหน้าตกไฟหลุด
อ้าวอ้าวอ้าวปู่เป็นคนพูดเองอ่ะว่าจะไม่ชนเลยเออถ้าชนแช่งเลยนะ
อ่าไม่ชนไม่ชนนะ ไม่ชน ไม่ชนก็ไม่ชนแหมเด็กคนนี้เนี่ยมันบังคับจริงๆ
มันต้องบังคับใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ
ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อครับ
แหม ต้องเชื่อ
เชื่อผมดีกว่า
ต้องเชื่อหนู
เชื่อผม
เชื่อหนู
เชื่อผมสิ
หนูเถอะนะ
<laughs> ยอมแพ้แล้ว เถียงเนี่ยกับพูนี่ต้องยอมแพ้ครับแต่คนนี้นี่มาเต็มหนึ่ง
ปีโป้งปังโป้งชอบอ่ะ
เป็นมุกที่เสี่ยวเดย์มากหวังตรง
โอ้ยมันน่ารักออกปู่ก็
คราวนี้เราจะเป็นภารกิจหนีระเบิดนะครับซึ่งระเบิดจะจับเวลา54วินาทีเพื่อที่จะระเบิด เราต้องรอดไปให้ได้ภายใน 3 รอบ
เดี๋ยวปู่ก็ระเบิดตุ้ม อย่าชนนะ
พยายามอยู่แต่ชนรถชนได้ใช่ป่ะ
นาน นาน นาน
ชนรถชนได้ใช่ป่ะ โอ้โหระเบิด
ไม่เกี่ยวอ่ะเอาเดียว
เดี๋ยวอยู่เสียหลักนิดหน่อยนะเสียหลักพุ่งชน
อ้าวอ้าว
นี่ครับเป็นไงล่ะครับ
ชึบชึบแซงแซงแซง
ไม่มีชนไม่มีชน แล้วคันนี้ไม่มีชนบอกแล้วบอกตรง
เดี๋ยวก็ชน
ไม่ชนทำไมชอบแช่งวะ
เดี๋ยวก็ชน
นั่นไง โอ้โหที่หนึ่งเลยครับเพราะไม่มีหนอ
มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งอ้าวที่หนึ่งเฉย
เป็นไงล่ะ
อะไรแฟ
เก่งอะแฟ้
อีพวกข้างหลังอ่ะรีบๆมาแซงดีปะโถเอ้ย
อย่าให้มันมาแซงเลยครับ
อ้าวนั่นชน อ้าวไหนบอกไม่ชนไงปู่ชนแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งแช่งอย่าเพิ่งแช่ง
อ้าวนั่นนั่น
เฮ้ยอย่าโอ้โหแม่งล่วงมาเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เออตีลังกาสับปะรดเออเออเออตาย
ไม่ต้องแช่งมันก็ชนแล้วล่ะครับ
ปู่ตาย อนาถ
ตายอนาถด้วยนะสายาปู่รถคว่ำ เหลือแต่ซานคนเดียวรอด
เหือเหือเหือขับ
ดู เป็นไง นี่ หลังๆเนี่ยคันเนี้ยมันอยู่
อ้าว ปึ้งปึ้ง
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
โอ้ย ชนปึกปัก
นี่เฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันท่าจะน่ากลัว ข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีอะไรออกมาแน่
มันจะมีอะไรร่วงมาปะ
ฮะ
มันจะมีอะไรร่วงมาปะไม่มีแล้วมั้ง
มันก็อาจจะมีนะพวกของเรือเรือไงเรือ แบบลำเบลอเลยไหลลงมา
ขอให้ร่วงทับปู่ มันต้องร่วงทับปู่
อย่า ครั้งที่แล้วนี่รอดใต้ท้องเนี่ยคราวนี้อาจจะไม่รอดก็เป็นได้นะครับ ก็ลองมาดูกัน อาจจะ
ซาสัมผัสได้ค่ะว่าจะไม่รอดแน่นอน
สานสัมผัสได้ไม่ได้โอ้โอ้โอ
<laughs> นั่นไงตาย
้ มันหน้าไหมเนี่ยมันหน้าตบให้ไฟหลุดอีก
ไม่มีไฟ
<laughs>
นั่นแหละประเด็นสำคัญโอ
แต่ได้ที่สองอ่ะเอาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปึ้งปึ้งโอ้โห
โหดมากเห็นไหมบอกแล้วไม่มีอะไรที่มันอยู่หยุดเกมนี้ไม่ได้ยิ่งกว่าโกงตายทะลุตายอีก
คราวหลังจะไม่ไปนั่งรถกับปู่อะจริงๆจากใจ
เฮ้ยอย่าเลย
เห็นปู่ขับอย่างนี้แล้วเสียวไส้วะเนี่ย
อย่าเลย เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วโอ้โหนิวเคลียร์ครับนิวเคลียร์มาแล้วครับโอ้โหโอ้โหละโอ้
ฮึดฮึด ปืด
เป็นไงล่ะครับ
โอ้โหเออเออ
ผมไม่เคยขับรถเสียหลักครับ ชนนิดหน่อย
หน้าแน่ชนปึ้ง
ชนกับขอบเฉยๆเฮ้ยเรือลำนี้นี่
นะ
มันยังไง
เรือน่ากลัว
โอ้โหเรือลำนี้ลอดใต้ท้องเรือด้วยเพิ่งจะรู้เนี่ย
มันจะล่วงมาทับเราใช่ไหมอีเรือลำเนี้ย
รอบสามรอบสาม
น่ากลัว เนี่ย ทำไม แล้วมันจะรอดได้ไงวะมันรอดใต้ท้องเรือปะ
มันรอดได้แต่ว่าต้องตอนนี้คือมันเป็นภารกิจหนีระเบิดไงคือเนี่ยระเบิด
เรือ ปึ้ง
ปุ้งปุ้ง
นั่น
รอดไม่ตายดูระเบิดนะปุ้งปุ้ง
ปุ้ง
โอ้
โอ้
ที่หนึ่งเฉยอะคิดดู
โอ้โหถ้ามันจะระเบิดขนาดนั้นแล้วก็นะ มันระเบิดน่ากลัวไปไหม
ระเบิดแบบยิ่งใหญ่มากดูอ่ะ HU
ระเบิดเหมือนระเบิดเนี่ยอะไรวะ
ได้รถด้วย รถ
เหมือนระเบิดนิวเคลียร์ปึ้มทำลายล้างโลกอะไรประมาณนี้
ก็เป็นแนวเนี้ยแหละ
ดูดิ
โอ้โหที่หนึ่งครับเป็นไงล่ะ ใช้หลักการการขี่แบบกินเกียน
เห็นแล้วแบบเออ
มาครับ
ปู่ชนน่ะนิสัยไม่ดี
เอ้ยมันไม่เกี่ยวกันได้ที่หนึ่งก็โอเคแล้วเนี่ยหนึ่งทั้งสองรอบนะ มาครับรอบสุดท้ายกัน
มา
เอารถคันนี้แล้วกันเนาะคันที่ได้มาใหม่เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
กำ
แน่ที่บอกไม่เอาก็กดโอ้โหอะไรเฟะ
ใครเป็นคนเลือก มาเล่นเองเลยไหมแกน่ะ
ไม่เอาเล่นไม่เป็น
มาขับรถเองเลยไหมแหมสงสารคนขับรถบ้างลำบากแล้วเกิน
ไม่เอา
ลำบากอยู่คนเดียวเนี่ยขับ อีนี่ คนนี้ก็จะให้ล้มอย่างเดียวจะให้ชนอย่างเดียวถามแบบเอ้ยมีเรือปะปู่ จะชนได้ไหมจะให้ชนนะเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ดูคันนี้ครับมา
ปู่ ไม่ได้แด่อะไรปู่ก็ปู่ชนหลายรอบมากเลยไม่อยากจะเซฟ
เอ้ยอย่าเลยอย่าพูดอย่างนั้นมันเป็นจุดด้อย <laughs> พูดจุดดีบ้างก็ได้นะลูกนะ
โอ้ยเฮลิคอปเตอร์บินไปแล้วเมียว
คราวนี้ไม่พนันว่าเป็นเรือหรือเป็นอะไรเพราะมีโกดังอยู่น่าจะพนันว่าเป็นเรือ
มันไม่มีแบบว่า ขับไปแล้วพุ่งชนเฮลิคอปเตอร์บ้างเหรอ
ไม่มีแบบว่ามีเฮลิคอปเตอร์ไล่ตามอ่ะปล่อยจรวดยิงอ่ะคิดดูแล้วกัน
เห็นเฮลิคอปเตอร์มันบินผ่านไปผ่านมาทำไมอ่ะเราจะ
เออเนี่ยเครื่องบินลำนี้แหละเครื่องบินลำนี้แหละจะชนเรารอบที่สามรอบที่สอง
บินเราจะบินทะลุเฮลิคอปเตอร์บ้างไม่ได้
โหดเกิน
ที่มันยังปล่อยจรวด
นั่นมันมา The Fast Furious มัน
มันก็มัน ก็มันปล่อยจรวดใส่เราอะแล้วก็บินพุ่งชนปึ้งสู่ความว่างๆไกลโพ้นเนาะ
จัดไรเยียมาเฉยไม่ใช่ทอยปะโถตบ
เหือเหือ
เดี๋ยวครับเราไปกันแบบหลักสูตรเร่งรัด
หลักสูตรหลักสูตร
เร่งรัดมาก
เอือ
โอ้โหโอ้
เอือเอือ
โหเมื่อกี้หนูเห็นไหมลูกหนูเห็นไหม
เห็น
โอ้น่ากลัวมาก
รอดมาได้ไงเนี่ย
โอ้มีจตุคามคุ้มครองอยู่ ซื้อมาจากวัดม่วงเลยนะ
ผมเมื่อกี้มันล่วงมาน่ากลัวมากอะ
น่ากลัวเนี่ยบอกจริงเกมนี้โหดมากครับใครใครเล่นนี่แบบมันจริงๆ แต่ผมขอบอกว่าผมจะแคสกันเรื่อยๆครับ <laughs> มันเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมาก
ไม่มันไร้สาระประเด็นคือวันนี้มันไม่มีอะไรทำค่ะ
โอ้โห
ก็เลยเล่นเกมเอื้อ
ระเบิดครับ รอดรอดเขาขนเก่งพอ <laughs> ประเด็นคืออาจจะรอดไม่รอดโอ้โหโอ้โหระเบิด
ว่าไม่รอดโอ้โหระเบิดแม่งมาน่ากลัว
เฮ้ยคันข้างหลังข้างหน้านั่นน่ะโอ้โห
อะไรเว้ย
ตอนนี้เราต้องซิ่งก่อน
เฮ้ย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 
เฮ้ยคันนี้เรือลำนี้นี่มันไม่ธรรมดา
เฮ้ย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 
ระเบิดขึ้นมาทีนี่ก็โอ้โหไปอยู่กับไปคุยกับพญายมที่ปรโลกเลย
บึ้ม
โหดมากครับท่านผู้ชม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ต้องเรียน ผู้ชมได้ทราบอย่างเงี้ย
เนี่ยเอออีเฮลิคอปเตอร์ที่มันบินเนี่ย
ทำไม
ชนมันสักทีได้ป่ะแบบบินขึ้นไปชนมันอะปึ้งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าได้ป่านนี้ทำไปนานแล้วจริงๆโอ้โห โห
โอ้โห
โห โหรอดได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหปู่ชนแกะ
มีองค์จตุคามช่วยชีวิตเฮ้ยไปอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
หวุดหวิด
ลุ้นระทึกมากครับ
เฮ้ย
สะพานยกเองด้วยเป็นไงล่ะพัดวิเลียชัดๆ
อะไร
มันไม่น่ากลัวตรงนี้นะน่ากลัวตรงคนลุ้นเนี่ยแล้วก็ไอ้คนแช่งเนี่ยแหละน่ากลัวมากโดนแช่งไปทีนี่แบบไปทั้งล้อเลยอะรถเมล์อะ
อะไร เกี่ยว
มาแล้วครับ
เกลียดอี
ตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ
ยังไงก็เกลียดเฮลิคอปเตอร์
รอบสุดท้ายแล้วครับเหลือแล้วครับเหลือแล้วครับ
ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะปู่ตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นสะพานแต่มันเป็นอะไรสักอย่าง
ฮะ เป็นเหมือนเป็นโกดังหรือเป็นอะไรอย่างเหมือนโกดังโรงงานอะโรงงานท่าเรือเคยเห็นนี่
เอื้อ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ไม่ต่างกันแล้วก็เป็นโรงงานท่าเรือเก็บพวกคลังสินค้าอะไรเงี้ย ดูเรือลำนี้ให้ดีกัน
มันจะพุ่งมาปะ
ตอนที่มันระเบิดอะมันจะพุ่งมาตอนนี้มันไม่มีใครปล่อยระเบิดมันเลยไม่พุ่งไง
อ๋อ
ถ้าตอนมันพุ่งอะโอ้โหน่ากลัวมากนึกว่าอยู่ในเรื่องอะไรสักอย่างที่แบบกำลังขับรถหนีอะสึนามิร่วงอะไร
ไอ้เรื่องนี้ไงฟาสอ่ะมันก็มีเหมือนกันนะที่เข้าไปขับในท่าเรืออะเออ
โอ้โห นั่นแหละคล้ายๆกัน หนูดูล่ะลูก
ดูแล้วดูหนังซูมนะหนังซูมชัดมาก
เป็นไง อ๋อ มันไม่น่าพูดเลยนะดูหนังสุ
ไม่ไม่ไม่อีหนังซูมที่ดูอ่ะอีฟาสล่าสุดแต่อีที่มันไปขับในท่าเรือรู้สึกจะฟาสสองมั้งฟาสสองซื้อแผ่นมาดูนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
เยี่ยม ถ้าหนูไม่บอกว่าซูมเนี่ยนะคงไม่มีใครว่าแล้วนะจริง
แต่ แต่ยอมรับว่าหนังซูมสนุกกว่านะจริง
ๆยังไงวะ
ๆมันดูฟรีอะแล้วมันชัดอะ
นั่นไงตบนั่นหน้านักมันหน้าตบให้ไฟหลุด
ป่ะ เออ
โอเคครับ
ไม่มีไฟโอ้โห
เราจบกันแล้วครับโอ้โหสุดๆกันจริงๆ
อ๋อผ่านมาได้อย่างปลอดภัย
เรียกว่าก็พากันมา ลุยกันแบบสู่ดงมิติครับวันนี้เป็นวันหนึ่งที่มันโคตรเรียกว่าโคตรไร้สาระกันเลยทีเดียว
<laughs>
โอเคครับวันนี้เราก็ต้อง
หลานมาฟิด
ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
โดย ท็อปที่แบบสุดๆจริงๆแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอบคุณครับ